โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีค่าย True Move นะครับผมเป็นจำนวน 5 ตัวด้วยกันเลยนะครับวันนี้ ก็คำแนะนำก่อนการสมัครนะครับก็ไม่ควรที่จะมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับ หรือมีเงินไว้ในซิม0 บาทนั่นเองเพื่อป้องกันการหักเงินนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับผม ก็ตัวแรกนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผมดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสในนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต5กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็5 วันนะครับผมก็ ไม่เสียค่าบริการแน่นอนนะครับผมโอเคก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2เลยนะครับ โอเคครับตัวที่2นี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผมดอกจัน878ดอกจัน8266สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต2กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็7 วันนะครับผมก็สามารถไปลองสมัครได้นะครับผม โอเคเราไปดูตัวที่3เลยนะครับ ตัวที่3นี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผมดอกจัน878ดอกจัน88สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะก็จะเป็นเน็ต1กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็7 วันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่4เลยนะครับ ตัวที่4นี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผม ดอกจัน850ดอกจัน200สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะก็จะเป็นเน็ต8กิกนะผมระยะเวลาการใช้ก็1 เดือนนะครับผม โอเคเราไปดูตัวที่5กันเลยนะครับผม ตัวที่5นี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกดนะครับผม ดอกจัน935ดอกจัน98สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต1กิกนะผมระยะเวลาการใช้ก็1 เดือนเหมือนกันนะครับผมโอเคก็ไม่เสียค่าบริการนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆนะครับลองไปสมัครให้ครบทุกตัวก่อนนะครับผมเพื่อจะมีสักตัวนะครับที่สามารถใช้งานได้อยู่นะครับผม ครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ